สวัสดีครับท่านผู้ชม แรงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยได้ปลาทูมาท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆเนาะปลาทูมื้อนี้ อืม แจ่วท่านผู้ชมเลยอืม คนน้อยก็ใส่น้ำน้อยคนหลายก็ใส่น้ำหลายๆเนาะท่านผู้ชมใส่ผักหลายๆ แจ่วปลาทูมื้อนี้แซ่บๆนะ อ่า แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ นะ นี่แม่ แม่จะทำอะไรกินก็กิน แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เอาเฝ้าอันนั้นให้คุณตาวิถีไทยเด้อไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวมันสุกเลยจังสิมา เดี๋ยวสิมาเบิ่งเดี๋ยวสิมาเบิ่งนะไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องไปลดแล้วนะน้ำน่ะ เมื่อเช้าก็ลดแล้ว มันจะเน่าหมดแล้ว
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวนิดเดียว
อากาศมันก็ไม่ใช่ว่าร้อน
นั่นเอง มันแห้งมันแห้ง
อากาศแบบนี้
นิดเดียวนะ แค่กันผ่าน
ปานหาเลย ต้นละยี่สิบเด้อ เดี๋ยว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 ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อน นึกไปแขกนึกไปไอ้นั่น นึกไปไอ้นั่น
ต่อไปเฮาก็สิมาแกะเอาเนื้อออกจากหนังเอ้ยจากกระดูกมันเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ เฮาสิมาต้มต้มเสร็จแล้วเฮาสิมาแกะเอาเอาแต่เนื้อมันได้ ถ้าตำทั้งกระดูกทั้งก้างนี่มันโอ้กินบ่ได้ตัวท่านผู้ชมเอ้ย ขั้นตอนนี้แหละมันสำคัญเนาะพ่อแม่เฮาสมัยตะเก้าตะกี้เพิ่นพาเฮ็ด อ่าปลาทูก็แล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อมันว่าง่ายๆไปเออ เอามาเบิ่งขั้นตอนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขั้นตอนนี้ขออนุญาตใส่มือเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าพวกก้างพวกอย่างนี้เราต้องจะไล่ใส่มือจะไล่เบิ่งจับเจือได้ พวกปลาทูนี่มันสิมีก้างมีอย่างอยู่ในท้องในอย่างมันเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ บีบบี้เอาแต่ว่ามันง่ายเพราะว่าปลาทูนี่มันก้างมันบ่ สลับซับซ้อนว่าเถาะไปสิมีแต่ในท้องมันนี่ก้างมันน่ะ มันยุ่มมันยุอยู่ในท้องมันนี่แหละวันเถาะไปอืม อยู่ในท้องมันนี่จักน้อยที่เหลือก็บ่มี นะ ที่เหลือก็อยู่ในอยู่ในเงี้ยง อยู่ในเงี้ยงมันนี่เขาเรียกว่าขี้หลังมันอืม ขี้หลังมันเนาะท่านผู้ชม เราก็ต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าปลาทูนี่มันก็ ปลาทูมันก็มีก้างมีอย่างเนาะ บี้มันก็ขักมันถอดไป อยู่ในอยู่ในอันนั้นมันนี่ อยู่ในคีบมันนี่มันถอด ใส่มือบี้เลยคุณตาวิธีไทยผมว่าเออ แกะ ขออนุญาตใส่มือเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะมันจัง ก้างมันจังออกเนาะถ้าเราบ่ใส่มือนี่มัน
อ๋อจำไม่ได้แต่รู้จัก ว่าหรือจะเป็นอีนั่นหรือเปล่า ตัวเล็กๆอะบอก
อะไร
มาซื้อต้นไม้
อ๋อเหรอ
อืม เขาบอกไม่ใช่สิบบาทแล้วก็ทำให้ขายยี่สิบจ้า
เอาละ
มันไปขายยี่สิบบาทแล้ว
อืมพัฒนาขึ้นนะ คือต้นไม้มันก็มงคลขึ้นน่ะ
ไม่ใช่พอต้นมันสวยขึ้น
อ๋อ
มันไม่ใช่ที่เล็กแค่ขาดมัน
เออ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 
เอาเรือนในไป
นั่น นั่นนั่นนั่น
พอเอาเรือนในมันก็ยาวสั้น้
โอ ยเปื่อย
ยาวมันก็สวยขึ้นไง
เอ อ เฉพาะกระถางก็สิบบาทกว่า
หนูบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายสิบบาทแล้วนะขายยี่สิบแล้วจ้ะ
อืม
น่าจะเป็นคนนั้นนะ คนเล็กๆบ้านอยู่ตรงนั้น
อืม
นี่ของเราได้ป่ะ
โอเค
มันไม่รู้ว่าของใครอะของเราหรือของ ว่าพยามันก็ไม่น่าจะล้างเป็น ก็เลยไม่ ให้ไม้มาก่อน ใส่ข้าวไปกินตลาดที่ทำงานด้วยค่ะ
อืมสิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอืมพวกเนื้อปลาเนื้ออย่าง สิประมาณนี้แหละ ทีนี้เราก็มาเบิ่งมันคักๆอีกว่า มันยังมีตัวใดที่ที่มีก้างเนาะท่านผู้ชมมันจะไล่เบิ่งอีกเนาะ
ห้องมันจะอยู่ตรง
มันจะมีก้างนะ
ตรงสันน่ะ
อืม นั่นแหละตรงสันนั่นแหละปลาพวกปลาพวกนี้แหละมีก้าง มาเบิ่งให้มันละเอียดอีกเทื่อนึงอีก
อืมมันจะอยู่ตรงสันน่ะ
อืม เอาออกหมดแล้วตรงสันน่ะ
อืม
ตรงสันเอาออกหมดแล้ว
สันนี่นะนี่นะสันนี่นะ
เออนี่เออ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 นั่นแหละ นั่นแหละเอาออกหมดแล้ว อืม อืม
นี่หอยดาใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าหนูได้ยินมันพูด
เออ อะไรเบิ่งเจือมันมีก้างมีอย่างอยู่ในนั่นมันเนี่ยอืม เอา เดี๋ยวเราสิมาตำได้มั้ยนี่ท่านผู้ชมเอ้ยเออ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่ามันสิอึ๊บนี่ ตำแซ่บๆเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม มันมีก้างเอาออกทุกกระบวนการที่มันมีก้างมีอย่างเขาก็เอาออกเนาะท่านผู้ชม อืมเอาออกตำไปนี่ ตำนี่เพื่ออย่างคุณตาวิถีไทย เพื่อเฮาสิได้เห็นก้างมันอีกเนาะก้างเราก็ได้เอาออกอีกเออ
ไปยกไปยกนั่นมาให้ ไปยกเครื่องปรุงมาให้
อืม
ไม่เอาใช่ไหม
มันไม่มีอะไรเลยในเครื่องปรุงเราเนี่ย จ้าจ้าจ้า สิมีแผนกเครื่องปรุงเด้อืม เครื่องปรุงก็มีบ่หลายเนาะท่านผู้ชมมีผงชูรสเนาะ ผงชูรสรสดีหมู่นี้ละนะ ปลาแดกหมู่นี้แหละแซ่บๆเนาะ อืม คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ตำ อืมเห็นบอกมันมีกลางนะนี่ ท่านผู้ชมเอ้ยเอาออก ตำ เพื่อสิได้เฮาสิได้เห็นกลางเนาะอืม
นี่นะ
เอาเมื่อมันบ่เห็นก้างแล้วเราก็ ตักน้ำซุปมาใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะเออ อืม เอากะเบิ่งสะก่อนท่านผู้ชมเอ้ย เออมันสิหลายโพดน้ำมันน่ะอืม แซ่บๆคุณตาวิถีไทย แจ่วปลาทู อืม โอ้น้ำคือหลายแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเออบางคนบอกว่าน้ำหลาย คนมันหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะคนมันหลายนี่ ใส่เข้าไปผักหอมนะ แซ่บๆผักหอมอืม โบหลายเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยอืม บัดนี้ก็ กระบวนการใส่เครื่องปรุงเฮาก็มีโบหลายนะนี่ เครื่องปรุงก็มี มีปลาแดกเนาะโอ้อยากบังอยากบังบ่ท่านผู้ชมอยากบังอ้าว นี่มีปลาแดกปลาแดกใส่เข้าไปจักน้อย นี่ ปลาทูมันเค็มอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชม อย่าใส่หลายมันสิเค็มนะมันสิเค็มเกิน <laughs> แล้วก็มี ผงชูรสผงชูรส ผงชูรสจักน้อยอย่าใส่หลายอย่าใส่หลายนะผงชูรสจักน้อย แล้วก็มีรสดี มีรสดีรสดี รสดีรู้สึกจะหมดรู้สึกจะหมดรสดี น้ำตาลปี๊บอันนี้
อ่ะ รสดีก็สีเขียวนี่ไง
เอาละ
อ่านดูเด็กเขาเขียนว่าอะไร
อ๋อรสดีรสดี อ่ารสดีใส่จักน้อย มีปลาแดกมีรสดีผงชูรสสามอย่างอันนี้ละ อ่านี่นี่ เดี๋ยวเราสิมาซิมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราสิขลนก่อนเนาะอืม ขลนเบิ่งก่อนว่ามันมันมัน มัน สีสันมันเป็นแบบใดแล้ว อืม อืม อืมอืม แซ่บเลยท่านผู้ชมเอ้ยอืมแซ่บเลยเดี๋ยวเขาสิเอาไอ้นั่นไปนี่นะเอาไอ้ตักให้เด็กน้อยก่อนเอออันดับแรกนะอันดับแรกให้เด็กน้อยก่อนเอาออกนะอืมเด็กน้อยก็บอกกินผักเอาผักใส่ก้อนคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเออเออได้การได้การแจ่วปลาทูแซ่บๆนะแจ่วปลาทูแซ่บๆอันนี้ของเด็กน้อยบัดนี้ของผู้ใหญ่บัดนี้ของผู้ใหญ่ใส่มะเขือจักน้อยนะของผู้ใหญ่นี่เอามะเขือใส่จักน้อยนะอืมของผู้ใหญ่ใส่มะเขือจักน้อยมันมีสีสันว่าง่ายๆไปอ่ามันมีสีสันมะเขืออืมอืมอืมนะเอาเนี้ยชิมมันก่อนนะอืมอืมอืมอยากอ่อนจืดจังละอืมอืมอืมแซ่บๆอืมอืมเทเลยอืมตามเป็นสินค้าอืมเทเลยอืมแซ่บๆมาดิอืมแจ่วปลาดุกแซ่บๆมาดิท่านผู้ชมอืมมาเด้อมาเด้อมาเด้ออืมกินข้าวแรงน้ำกันมาดิแจ่วปลาดุกแล้วยังสิมีต้มไข่ได้ต้มไข่เมนูที่สองเดี๋ยวเขาไปเบิ่งต้มไข่เนาะท่านผู้ชมเนาะเมนูที่สองต้มไข่ยางมะตูมเอาเปลี่ยนจากเมนูต้มมาเป็นเมนูทอดท่านผู้ชมเลยเออไข่เจียวดีกว่ามันสุกไวนะไข่เจียวดีกว่าเออเปลี่ยนจากไข่ต้มมาเป็นไข่เจียวแซ่บๆบัดนี้คุณตาวิถีไทยเออนี่เห็นบ่นี่ตีผสมเครื่องเรียบร้อยเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออป้าแจ่วปลาทูกับไข่เจียวนี่บ่แม่นธรรมดาอาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชมนี่อืมเปลี่ยนมาเถาะไปมันนานสุกไข่ต้มก็ที่จริงมันก็บ่นานดอกแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนให้มันเป็นไข่ไข่เจียวเนาะอืมแซ่บๆอันเวลาที่เขาเฮ็ดอันไข่เจียวนี่เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันฟูเขาว่าใส่น้ำมันหลายๆแล้วก็
น้ำมันร้อน
เออร้อนๆอืม น้ำมันหลายๆน้ำมันฮ้อนๆเวลาใส่มันสิฟูโปะขึ้นเนาะเออเดี๋ยวให้มันฮ้อนๆจักหน่อยก่อนเออ
ให้ควันมันขึ้น
ให้ควันขึ้นเออละอายควันขึ้นไว้ง่ายไปอืม เวลาที่เราเอาอันนั้นใส่มันสิแทงโป๊ะขึ้นเลยเออ แม่อีดีบอกคุณตาวิถีไทยเออถูกต้องนะ ให้มันฮ้อนๆ อืม เวลาที่เราทอดมันสิจั่วคือสมัยตะเก่าตะกี้พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะ ทอดไข่นี่ต้องน้ำมันฮ้อนๆ
อ้าวก็บอกน้ำมันไม่ร้อนไง
อืม มันจังแซ่บ
ก็บอกยูทูบบอกว่า
เออ แต่มีคนนึง YouTube ท่านหนึ่งคนบอกว่าเวลาที่ทอด ไข่นะอ่า อยากให้ไข่ฟูนี่ต้องทอดตอนที่น้ำมันบ่ทันได้เดือดแล้วก็เวลาใส่ไข่เข้าไปนี่มันก็สิค่อยๆฟูขึ้นเพิ่นบอกว่าเออจักแม่นบ่แม่นดอกคุณตาวิธีไทยก็ไปฝึก ไปเบิ่งใน YouTube เอาเนาะอืม แต่สรุปแล้วก็เป็นทอดไข่คือเก่าแหละไปว่าง่ายๆไป แซ่บๆนะอืม แซ่บๆทอดไข่คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่เห็นบ่ เสร็จแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดเป็นแบ่งเป็นแบบ แบบนี้นี่นี่นี่มันจังพลิกง่ายนะ สี่ส่วนคือแบ่งเค้กนี่ ปึ๊บ สอง สาม แล้วก็สี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่ โอ้ ทอดไข่นี่ไม่เห็นยากเลยคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> เออแซ่บๆทอดไข่เนาะ อืมเห็นบ่อืม ปาทิโท ทอดไข่แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ให้มันเห็นเวลา มันมันสิได้ไข่มันสิได้อัน เอาไข่ที่อยู่ในถ้วยอันนี้เนาะมาเนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่นี่ อ่าไข่ที่อยู่ในถ้วยอันนี้มา อืม คุณตาวิถีไทยนี่ ทอดไข่ทำไมมันไม่ไหม้เพิ่นว่าเวลาหนูทอดไข่ทำไมมันไหม้ตลอดเลยเพิ่นว่าเอ้ยคันบ่พริกก็ไหม้คือกันแหละท่านผู้ชมเอ้ยเออ ไหม้คือกันละคันบ่พริกนะอืม แซ่บๆมื้อนี้อ่า คุณตาวิถีไทยทอดไข่ทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่า
นิ้วทำอะไร
ผักสลัด กินกับแจ่ว อืม แซ่บๆเหมือนคุณตาวิถีไทย นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อาหารรสเด็ด เมนูที่สองนี่เมนูที่สอง ไข่เจียวเด้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่เห็นบอกแซ่บๆเอา มีทั้งแจ่วปลาทูมีทั้งทอดไข่ แซ่บๆอาหารเก่าๆเฮานี่ล่ะท่านผู้ชมเอ้ยอาหารแบบบ้านๆเนาะเอามามามา